ปุ่มกัน ได้ไปแล้วสองตัว ที่ปุ่มร้อยล้านวิวอยู่ใน ไข่มัน
ปลาหมึกกันอยู่หลายเนี่ย
ฮะ
ปลาหมึกกันอยู่
ว้ายเฮียปลาหมึกเดียวจะว่ากินได้กี่เดือน ว่ามือไม้รอบนั้นน้ำก็ยังเต็มให้หน้าสนรอกก็เลยเอามาใส่มามือนี้น้ำบ่มี ไอ้เป้งบอกบ่ได้
น้ำนี่น้ำหน่อย
เป้งกินของเชื่อเดี๋ยวว่าได้บ้านก็เชื่อ
เราสองถุง สามถุง เราสามถุงทอดถุง
ปลาหมึกก็ปกก็อย่าง